สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีร้านหมูสะเต๊กใบหยกมาฝากกันต้องยกนิ้วให้จริงๆเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเรามีโอกาสอุดหนุน ซื้อกลับมากินที่บ้านตกไม้ละสองบาทห้าสิบจริงๆเราไปซื้อผลไม้ร้านเจ๊หน่อยผลไม้สดนะคะ ก็กลิ่นมันโชยเหลือเกินไปดูใกล้ๆแล้วหมูเขาเยอะนะคะ ไม่ใช่เป็นหมูแห้งติดไม้ เหมือนที่เราเคยซื้อมา เราก็ซื้อมาประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะโอ้โหกินกันแบบจุกๆสองคนเขาอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ติดกับร้านปันปันฟลาวเวอร์แถวศาลปู่ดำนั่นแหละค่ะ มีโอกาสก็ไปลองอุดหนุนไม่ต้องไปบวกลบคูณหารให้ยากใจนี่ค่ะ รายการตามนี้เลย
สามสามสิบไม้ถุงหนึ่งแล้วก็ยี่สิบไม้ถุงหนึ่งค่ะ
หมูสะเต๊ะไม่ใช่ มันมีไม่กี่เจ้านะคะในพี่โลกอะ
มีหลายเจ้าแต่แต่เขาเป็นหกบาทห้าบาท
ห้าสิบห้าชุดละห้าสิบไปตกกี่ไม้คะพี่
ยี่สิบไม้ สองไม้ห้าบาทค่ะ